งานนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของไฮไลท์เศรษฐกิจ
อืม
มีเรื่องของเทคโนโลยี
แนวโน้มของเศรษฐกิจในประเทศไทยว่าตกลงจะไปทางไหนนะฮะจะชะลอหรือจะปรับตัวหรือว่าจะมีโอกาสปรับเพิ่มสูงขึ้นต่างๆ กิจกรรมเขาเรียกว่าบิ๊กระดับโลกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย Thailand Focus นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Ready Set Go Podcast กับผมบัญชาชุมชัยเวชครับ และวันนี้เราจะได้พบกับคุณจิม สวัสดีครับจิมครับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับผมจิมสรุชเสรีวิทย์นะครับจากเพจ
ครับ
Stock Vitamin นะครับ อี พี นะครับเราจะพาบริษัทจดทะเบียนก้าวไปอีกขั้นนะครับไปถึงระดับโลกเลยนะครับพี่
ไประดับโลกเลยนะฮะเวลาเราพูดถึงตลาดโลกหรือว่าระดับโลกเนี่ยเรานึกถึงกิจกรรมหนึ่งที่อยู่คู่กับตลาดหลักทรัพย์มานานมากนะคุณจิมนะ
ใช่ครับ ครับ
ก็คือ Thailand Focus มันคือชื่องานนะฮะ และชื่องาน Thailand Focus เนี่ยนะบอกอยู่แล้วครับว่าอย่างน้อยนะ ไม่ใช่แค่ระดับประเทศ ไม่ใช่แค่ภูมิภาค แต่มันคือทั่วโลก
ครับผม
ความหมายนั่นคืออะไรครับ
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยมีหน้าพี่เด่นลอยมาเลยเพราะว่าเรื่องข่าวเรื่องผู้เชี่ยวชาญอย่างผมเองเนี่ยก็ติดตามพี่เด่นมาแบบโหเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้เราน่าจะมีเรื่องให้คุยกันเยอะมากแล้วก็แบบมีประเด็นเกี่ยวกับ Thailand Focus เนี่ยหลากหลายประเด็นมากเลยครับ
ใช่ฮะเพราะว่าอย่าง
ครับ
Thailand Focus เนี่ยนะครับพอได้ยินได้ฟังกันแล้ววันนี้ และถ้าฟังเราสองคนจบ อี พี เนี่ยนะฮะจะได้มีโอกาสเก็บหุ้นตัวใหม่เข้าในพอร์ตก่อนใครด้วยซ้ำไปนะครับและที่สำคัญถ้าคุณเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วเราก็ไม่ควรพลาด
ครับ
อี พี นี้เลยนะครับ
ชื่องาน Thailand Focus นะครับมันก็ตรงตามชื่อเลยก็คือการโฟกัสที่เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับเป็นงานที่จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับงานนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของไฮไลท์เศรษฐกิจ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
มีเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆอุตสาหกรรมที่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดแล้วก็มีการ
อืม
discuss กันตลอดทั้งงานครับ
เนี่ยอย่างที่คุณจิมพูดถึงงาน Thailand Focus เนี่ยนะฮะเป็นกิจกรรมเป็นงานประจำปีของตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าเขาจัดมาอย่างยาวนานมากคือถ้าทบทวนกันจริงๆเนี่ยงานเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วก็เรื่อยยาวมาเลยเนี่ยฮะเป็นงานที่พูดถึงเอ๊ะใครเข้าไปฟังแล้วเนี่ยเขาจะรู้ข้อมูลข่าวสารของเศรษฐกิจในภาพรวมเอาแบบใหญ่ๆโตกันเลยเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วนี่นะครับเขาก็จะเห็นแนวโน้มของเศรษฐกิจในประเทศไทยว่าตกลงจะไปทางไหนนะฮะจะชะลอหรือจะปรับตัวหรือว่าจะมีโอกาสปรับเพิ่มสูงขึ้นต่างๆนี่นะครับงานก็ยังบอกต่อไปด้วยนะฮะนโยบายของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือสิ่งที่ผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกำลังจะสื่อสารให้กับทั้งบริษัทจดทะเบียนทั้งในและต่างประเทศและที่สำคัญเนี่ยงานนี้ไม่ใช่แค่มีคนนั้นคนนี้มาพูดแต่จะมีเจ้าของบริษัทนะครับหรือว่าผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยขึ้นเวทีด้วยขึ้นไปพูดถึงแนวโน้มแล้วก็เชื่อมโยงกันระหว่างในประเทศและก็ต่างประเทศมันทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รู้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำให้เป็นช่องทางของทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งนักลงทุนบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สามารถกลับไปปรับตัวกับแนวโน้มที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเอาผมยกตัวอย่างนะจำโควิดได้ใช่ไหมคุณจิม
อ่าใช่ครับ
เออตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยงาน Thailand Focus เนี่ยพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีอาหารโลกคือมันเป็นจุดเปลี่ยนพลิกเศรษฐกิจของโลกแล้วก็ในไทยด้วยนะครับและพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่
ครับ
ต่างชาติรู้จักมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงการปรับตัวด้านเทคโนโลยีที่เรียกว่า sustainable growth หลายหัวข้อนะซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากฟังซ้ำอยู่เลยเนี่ยนะฮะและเป็นหัวข้อที่เราไม่เคยฟังมาก่อน แต่งานนี้เขาจัดให้ไงนะ
ครับ
ฮะ
แล้วนอกจากนั้นนะครับพี่เด่น
ครับ
งานนี้ปกติเราจะเห็นว่ามันมีมีไลฟ์ในวันแรกใช่ไหมครับเพียงวันเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานมันมี
อ่าใช่ เออ
สาม วันนะครับมันไม่ได้จบแค่นั้น
อ๋อ เออ
คือนอกจากนี้เนี่ยมันมี session พิเศษที่เราจะมีผู้ลงทุนสถาบันได้พบกับบริษัทจดทะเบียนได้โดยตรงนะครับ
ครับ อ่าฮะ โอ้
ผู้ลงทุนเนี่ยเราก็มีการเชิญเขามาจากต่างประเทศ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะต้องแบบบินไป แล้วก็อาจจะแบบใช้เวลาแบบโหหลายวันบางทีเป็นเดือนนะครับแบบไปเจอแต่ละคนแต่ละท่านกว่าจะจบงานเนี่ยโหเสียเวลาแบบมากใช่ไหมครับ
ใช่ ถูก จริง ใช่ครับ
ผู้ลงทุนเนี่ยถ้าให้ยกตัวอย่างมีทั้งโหทั่วโลกหลายภูมิภาคหลายทวีปไม่ว่าจะเป็นทั้งสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซียนะครับสหรัฐยุโรปสวีเดนคือก็คือประเทศที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจความสัมพันธ์การค้าของไทยและและเขาทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่างานนี้ก็จะจัดเป็นภาษาอังกฤษอ่าเพราะว่าเป็น
ครับ อืม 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 อ่า อ่า
มาตรฐานสากลที่
ครับ
ทุกๆท่านเนี่ยก็พูดคุยกัน
อืม
ได้แบบอย่างสบายใจแล้วก็เข้าใจกันได้แบบตลอด
จริง
ผมยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง
ครับอืม
นะครับ มี นักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ
โอ้
จาก เจ็ดสิบหก สถาบันการเงินทั่วโลกเรียกได้ว่าโหเยอะแล้วก็ครอบคลุม
โอ้ อ๋อ
ทุกๆท่านเลยจริงๆ คือเป็นเป็นโอกาสที่เราจะได้แบบพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไม่ต้องห่วงมากอาจจะอ่ะในงานก็ค่อยๆฟังไปหรือว่าชมย้อนหลังก็ได้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่กล้าเข้าฟังนะฮะเพราะว่าฟังไปเรื่อยๆคือมันเป็นงานกิจกรรมระดับอินเตอร์ถูกไหมครับทีนี้สำหรับผู้ลงทุนเองนักวิเคราะห์เองนี่งานนี้ก็เป็นงานสำคัญคือทั้งสองกลุ่มนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าทำไงฮะให้รู้เห็นเศรษฐกิจแนวโน้มทั้งโลกทั้งประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับและที่สำคัญก็เห็นโอกาสการเติบโตนะฮะนโยบายภาครัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ทิศทางการลงทุนของเอกชนเนี่ยก็ตรงนี้ไงที่ผมบอกว่าถ้าดู อี พี จบเนี่ยอาจจะตัดสินใจเห็นโอกาสในการลงทุนจัดพอร์ตได้เลยถูกไหมครับเพราะว่าการจัดพอร์ตก็จะสอดคล้องกับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยนะฮะส่วนถามว่าเอ๊ะแล้วบริษัทจดทะเบียนไปร่วมงานเนี่ย
อ่า
จะมีผู้บริหารซี
ครับ
อี โอ ซี เอฟ โอ อะไรไปนี่นะครับก็เป็นโอกาสของบริษัทจดทะเบียนนะครับในการที่นี่นะครับเขาสามารถจะได้พบปะและพูดคุยนะฮะผู้ลงทุนจากสถาบันการเงินทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศคือเป็นเวทีเดียวอะที่นานๆทีเนี่ยเขาจะเขาจะมาเจอเจอกัน
ครับ
หายากนะ
อืมครับ
นะครับและเป็นโอกาสในการเชิญชวนโน้มน้าวนักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจในหุ้นของบริษัทจดทะเบียนนั้นๆที่ผู้บริหารได้มีโอกาสขึ้นเวทีนี้ที่สำคัญนะฮะคือเราหวังเม็ดเงินจากต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยถูกไหม
ครับ ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ่านี่ไงนะ
แล้วจริงๆถ้าเกิดคุยกันถูกคอมันคลิกกันนะครับถ้าแบบเข้าตาของผู้ลงทุนสถาบันเนี่ย
อ่า ครับ อืม อืม
ผมว่ามันเป็นโอกาสมากเลยที่ว่าเขาอาจจะแบบมีนโยบายการลงทุนที่ประเทศไทยอยู่แล้วแล้วก็โอ้บริษัทเนี้ย
โอ้ อืม
ถูกต้องตรงสเปคเขาเลยเขาก็เป็นโอกาสที่จะเข้ามาลงทุนแล้วก็เป็นโอกาสให้กับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเติบโตเข้าไปใหญ่นะครับ
ถูก ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่สถาบันต่างประเทศ
ครับ
ในงานเนี่ยก็จะมีบริษัทจดทะเบียนหลากหลายอุตสาหกรรมเลย
อ๋อ
มีหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีผู้บริหารมาพบปะพูดคุยกัน
ครับอืม
เราก็แบบมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่าง ๆ กันได้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นการต่อยอดธุรกิจคนหนึงทำแบบนึงอีกคนทำอีกแบบนึงอ้าวทำด้วยกันได้พอดีเลย
อ่า อ่าฮะ อืม อ๋อ
แล้วก็ต่อยอดกันแบบให้ได้มากขึ้นสร้างโอกาสทางธุรกิจของสองบริษัทเนี่ย
ครับ อืม
ร่วมกัน
ก็นี่แหละทำไมถึงบอกว่าเป็น Thailand Focus ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยนะฮะเตรียมตัวได้เลยนะฮะปกติเนี่ยงานเขาจะเริ่มต้นประมาณช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีนะฮะแล้วพอใกล้เข้างานเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะประกาศอะไรรู้ไหมคุณจิม
ครับ ครับ
ธีมหรือ เรียกว่าเป็นวาระของงานหรือประเด็นของงานในแต่ละปีพอเรารู้ว่าเขาจะไปด้านนี้ถูกไหมฮะเขาจะเชิญบรรดาพวกวิทยากร
อืม
speaker ใครบ้างขึ้นมานะครับบนเวที panel discussion เนี่ยก็โอ้โหที่เราเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหคนนี้คนนี้ไม่เคยฟังเลยนะ
ครับ
คนนี้เนี่ยหาโอกาสฟังยากนะแต่เขาจะมาในงานนี้นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็มีตัวแทนภาครัฐภาคตลาดทุนภาคการเงินเข้ามาร่วมสัมมนานะครับแล้วก็เสนอจุดแข็งของประเทศไทยเสนอความสามารถเสนอศักยภาพเสนอขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแล้วเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับจริงๆผมผมก็จำได้ผมก็เคยฟังอยู่บ่อยเหมือนกันมีแบบ
อ่า
big name นี่แบบเยอะมากตั้งแต่หลายอุตสาหกรรมโอ้โหรัฐมนตรีผู้ว่าอะไรต่างๆนี่แบบมากันเพียบเลยครับก็ได้ได้โอกาสภายในวันเดียวนี่แหละเราก็แบบย่นย่อระยะเวลาได้เต็มที่เลยนะครับ
ใช่ ครับ จริง อ่า ใช่นะครับ
แล้วก็แต่ก็จากที่พี่เด่นบอกเราต้องยอมรับว่าเราอ่ะไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกบนโลกนี้คือข้อมูลแบบเยอะมากแล้วก็
จริง
ไม่ใช่แค่ข้อมูลเยอะบางครั้งครับอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนแปลงแบบโอ้โหเร็วมากวันต่อวันของข้อมูลแบบมาแบบถี่ยิบใช่ไหมครับเราเองก็ตามไม่ทันนะครับแล้วก็มันรวมถึงไม่ใช่แค่ข้อมูลต่างๆเทรนด์ของอุตสาหกรรมที่จะเติบโตไปในอนาคตนะครับหรือว่าพวกโอกาสในการที่จะ
ตลอดเวลา อืม ครับ อ่า ถูกอืม
คิดกลยุทธ์รองรับการเปลี่ยนแปลงกับเทรนด์เหล่านั้นเพราะบางทีเราอยู่
อืม
คนเดียวอยู่บ้านอยู่บริษัทเราคิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะไปปรับตัวยังไงพอมาเจอคนเก่งๆเจอผู้นำต่างๆอ๋อเราก็แบบได้ไอเดียในการปรับปรุงตัวมากขึ้น
ใช่ ใช่ โอ
แล้วก็ต่อยอดธุรกิจของเราเนี่ยให้มันกว้างมากขึ้นบางครั้งอาจจะไม่คุ้นเคยกับธุรกิจนั้นๆเทรนด์นั้นๆพอมาเจอเพื่อนฝูงในวงการแลกเปลี่ยนกันก็เติบโตไปได้นะครับ
้ อ่า ใช่ อืม ครับ อ่า อืม
แล้วก็ที่สำคัญได้อัปเดตข้อมูลในการลงทุนเหล่านั้นเพิ่มเติมด้วยครับ
ใช่อย่างที่คุณจิมนี่พูดถูกเลยนะเพราะว่า speaker หรือว่าวิทยากรบางคนเนี่ยถือว่าตัวจริงทางเศรษฐกิจเลยนะฮะผมเองเนี่ยยังอยากฟังหลายคนเลย
สำหรับใครที่อยากเข้าชมรายการนะครับสามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อ่าฮะ
Facebook ก็มี YouTube นะครับ
ครับ
SET Thailand
อือฮึอือฮึ
หรือว่าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลชไทยแลนด์โฟกัส
อ่า
นะครับ
อ๋อ
ที่สำคัญมีการไลฟ์ให้ชมเต็มอิ่มตลอดทั้งงานเลยนะครับ
อ่า ครับฮะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยนะฮะนี่คือเป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าบิ๊กระดับโลกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย Thailand Focus นะครับเอาละครับวันนี้ได้พูดคุยกับคุณจิมด้วยเราสงสัยต้องไปฟัง Thailand Focus ร่วมกันแล้วมั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะติดตาม Thailand Focus กันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมกับคุณจิมแล้วพบกันใหม่ใน Ready Set Go Podcast อี พี ต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับคุณจิมครับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ